สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศค่ะ วันนี้ก็เข้าสู่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดังนั้นวันนี้แม่หมอก็จะมา ตรวจเช็คดูดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และในคลิปนี้จะตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ใน ราศีมีนนะคะ ท่านที่เกิดในราศีมีนในที่นี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่าง วันที่ สิบหก มีนาคม ไปจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดอยู่ในพศอะไรก็ตาม ขอเพียงให้ท่านเกิดอยู่ช่วงที่แม่หมอบอกกล่าวนี้นะคะ คือ สิบหก มีนาถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนี่คือราศีมีนนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้ว เราก็มาตรวจเช็คดวงชะตากัน แม่หมอจะอิงจากตรวจเช็คดวงชะตาโดยอิงจากไพ่อยู่สองชุดนี้นะคะ คือไพ่เลอนมองนี้แล้วก็ไพ่ทาลอตนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ทั้งสองชุดนี้จะมีความขลังความจะมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟาก ไม่ได้อิงลัคนาอันใดนะคะ ขอให้ท่านเข้าใจตามนี้ด้วยนะคะ การตรวจเช็คจากไพ่นี้ไม่ได้เกี่ยวกับเวลาตกฟากนะคะ เกี่ยวเฉพาะท่านเกิดวันที่เท่านั้น โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้แล้วเรามาดูกันว่า ดวงชะตาของท่านในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นอย่างไร เรามาดูสภาพทั่วๆไปตามพื้นฐานดวงแล้วว่าดวงชะตา ท่านช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ตัวท่านนี้ดวงจะโดดเด่นในเรื่องการเงิน จะโดดเด่นในเรื่องแห่งการเงินช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ท่านจะคล่องตัวในการเงินการทองจะมีโชคมีลาภใน เรื่องการเงินการทองจากช่องทางนั้นจากช่องทางนี้ จะมีเงินสะพัดเข้ามาสู่ตัวท่านได้โอเคดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้เรามาเจาะดูทีละเรื่องนะคะ เรามาดูเรื่องการงานก่อน ท่านที่เกิดราศีมีน ตัวของท่านมันโชคดีในเรื่องแห่งการเงิน แต่ถ้าว่าด้านการงานและการเรียน ยังไม่ค่อยแจ่มใสสักเท่าไหร่นะคะ ท่านที่ทำงานในธุรกิจส่วนตัว หรือทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอันใด ลักษณะแห่งการงานในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ไม่แจ่มใส ไม่ได้ดั่งใจดั่งหวัง มันจะสะดุดงานมันจะสะดุดมันยังดำเนินต่อไปได้ยากนะคะ ทำให้ท่านนี้ตึงเครียดนะคะ บางบางแห่งงานบางแห่งหรือท่านทำงานบางแห่งบางที่ ก็จะมีปัญหากับหน่วยงานมีปัญหากับบริวารลูกน้องมีปัญหากับ หัวหน้าหรือว่ามีปัญหากับสิ่งแวดล้อมอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมีปัญหากับลักษณะงานที่ทำมันเหมือนดำเนินการต่อไปได้ยากมันทำอะไรมันก็ไม่คล่องตัวทำอะไรมันก็ไม่มี ตัวหนุนนำนะคะมันยังติดขัดมันยังขัดสนอยู่ ทำอะไรมันก็ไม่ได้ดั่งใจดั่งหวังมันไม่ work เลยนะคะ ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เช่นกันในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ มันจะเงียบมากในด้านธุรกิจการงานของท่าน จะไม่ค่อยมีคนมารับใช้บริการนะคะมันจะเงียบไม่เหมือนก่อนหน้านี้จะมีคนหลั่งไหลเข้ามารับใช้บริการท่านมาก จะมีผู้คนมากหน้าหลายตาบอกกล่าวในด้านธุรกิจการงานแล้วจะมีคนมากหน้าหลายตาเข้ามารับใช้บริการ แต่พอมาสู่ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ เงียบเงียบมากๆนะคะ เงียบจริงๆ ก็คงจะให้ท่านที่ได้สุขสบายนะ <laughs> มันเงียบเงียบก็ดีเราก็จะได้ผ่อนคลายนะคะ แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าการงานมันจะเงียบไม่มีคนมารับใช้บริการก็ช่างเถอะ แต่สถานะการเงินของเรามันยังดียังมั่นคงอยู่นะคะ เราก็ไม่ได้เป็นทุกข์เพราะว่าเงินเงินมีมันมีมั่นคง และนอกจากนั้นมันก็ยังมี ถึงแม้เราจะไม่มีเงินในการสร้างงานแต่เราก็มีเงินจากช่องทางอื่นสะพัดเข้ามาสะพัดเข้ามานะคะมันจะเป็นในรูปแบบนี้ ก็จะได้เป็นปลื้มในเรื่องแห่งการเงิน โอเค งานไม่แจ่มใสแต่เงินมันโอเค ต่อไปมาดูเรื่องแห่งความรัก สำหรับเรื่องความรักแล้วนี้มันก็มีทั้งดีและไม่ดีนะคะ แม่หมอจะแยกความรักออกเป็นสองแบบ หนึ่ง ความรักสำหรับคนโสด สอง ความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ เรามาพูดถึงความรักคนโสดก่อน ท่านที่เกิดในราศีมีนก่อนหน้านี้ ที่ยังเป็นโสดที่อยู่บนคานทองอยู่ พอมาสู่เดือนพฤศจิกายนนี้ ดวงชะตาของท่านมันก็ยังต้อง อยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะคะ ท่านที่อยู่บนคานทองก็ไม่ยังไม่ต้องลงมาจากคานทองหรอกโยคานทองนั่นแหละดีแล้วล่ะนะคะสุขสบายดีไม่ต้องลงมานะคะ พอถึงท่านลงมาจากคานทองมันก็ยัง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไม่มีใครมาขายขนมจีบกับท่านเลยนะคะ หรือบางคู่บาง บางคู่ที่เคย มีความรักมาก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีคู่รักกันรักใคร่ชอบพอกัน ก็ไปด้วยกันดี แต่พอมาสู่เดือนพฤศจิกายนนี้ ด้านความรักความผูกสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่ มันเปลี่ยนแปลงนะคะ มันเปลี่ยนแปลงหักเห จากก่อนหน้านี้เคยพูดจาเข้าใจกันมีความสุขกันโอเคกัน แต่พอมาสู่เดือนพฤศจิกายนนี้ มันเปลี่ยนแปลงไป มันกลายเป็นว่าจุดจืดชืดเย็นชา จืดชืดเย็นชาหรือว่าไม่ไม่โอเคกันอะไม่ว่าจะเป็นการประพฤติปฏิบัติคำพูดคำจาอะไรก็แล้วแต่ มันไม่โอเคกันนะคะ ดังนั้นความรักความผูกสัมพันธ์มันก็เลยไปต่อไม่ได้นะคะ มันอาจจะได้หันหลังให้กัน หรืออาจจะพัดพรากกันเป็นช่วงระยะหนึ่งสั้นๆก่อนก็ได้นะคะ ก็กล่าวโดยสรุปแล้วคนโสดก็ยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะคะ ต่อไปเรามาดูความรักสำหรับคนที่ มีคู่ คนที่มีคู่ก็คือคนที่เป็นครอบครัวนั่นแหละ จะเป็นการว่าได้แต่งงานไม่ได้แต่งงานจดทะเบียนหรือไม่ได้จดทะเบียนก็ตามนี่คือชีวิตคู่ สำหรับชีวิตคู่แล้วด้านความรักความผูกสัมพันธ์โอเคดีมากๆเลยนะคะ ทั้งสามีภรรยาต่างก็เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน ต่างก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ ต่างก็ ชื่นชมซึ่งกันและกัน ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ความรักความอบอุ่นดีมากๆเลย มีความสุขนะคะ มีความสุขดีไม่มีปัญหาติดขัดอันใดนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องเคราะห์ ท่านที่เกิดราศีมีนในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ท่านโชคดีนะคะ ท่านไม่มีข้อพยันอันตรายใดๆเลยนะคะ สุขภาพร่างกายก็ยังสมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะ ทีนี้ ท่านที่เกิดราศีมีน ดวงชาติดวงชะตาของท่านมันจะเปิดทาง จะเปิดทางแสงสว่างให้กับท่าน ประมาณช่วง วันที่ ยี่สิบห้า ไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ จำให้ดี ช่วงนั้น ท่านจะได้ดี จะมีโอกาสดีนาทีทอง ในเรื่องแห่งการเงินการทอง ท่านจะมีโชคลาภในการเงินการทองสะพัดมาสู่ตัวท่านหลากหลายช่องทาง นะคะ บางบางท่านอาจจะมีการรอคอยเงินตั้งแต่ต้นเดือน ตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกา รอคอยเงินจากคนนั้นรอคอยเงินการเงินจากคนนี้ ก็ยังไม่ได้สำเร็จไม่ได้สมหวัง เอาพอครึ่งครึ่งเดือนหลัง ครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปเอาวันที่ยี่สิบแล้วกัน วันที่ยี่สิบพฤศจิกาไป แล้วเห็นชัดเจนยี่สิบห้าถึงสามสิบนั่นแหละ ท่านจะโชคดีในการเงิน หากแม้นว่าท่านรอคอยเงินจากใคร ท่านก็จะได้สำเร็จสมหวังได้เงินได้ทอง หรือท่าน <coughs> จับอะไรมันก็จะเป็นเงิน <coughs> เป็นทองในช่วงนั้นนะคะ คืออาจจะ ทำอะไรก็ได้มันมีโชคลาภแต่เสียง เสียง <coughs> เสียง <coughs> โทษทีค่ะ จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรก็ได้นะคะ ช่วงไปปลายเดือนนั่นแหละจะมีโชคลาภสะพัดเข้ามา ก็คือจะโชคดีการเงินจำไว้เลยยังไงก็ต้องโชคดีการเงินเนี่ย ต่อไปเรามาดูเรื่องปัญหา ท่านที่เกิดราศีมีนถามว่ามีปัญหาอะไรหรือไม่ ท่านจะมีปัญหาแค่เรื่องเดียว คือเรื่องการงาน นะการงานนี่มี งานมันจะสะดุด มันยังสะดุดนะคะมันยังไปต่อไม่ได้มันยัง คือบางคน ทำงานอย่างมั่นคงอยู่ถามว่าไปต่อได้ไหมมันก็ไปต่อได้แต่ว่ามันจะไม่ได้ดั่งใจดั่งหวังตามที่ท่านคาดหวังเอาไว้นะคะมันยังนิ่งๆมันยังนิ่งๆเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไข เรายังไม่ต้องไปวาดคาดหวังโครงการคาดหวังอะไรในการงาน มีหน้าที่ทำอะไรก็ทำไปทำไปนะคะได้เงินเดือนเท่าไหร่ก็ก็ช่างมัน แล้วท่านก็จะเป็นสุขใจนะคะ นะคะแล้วก็ปัญหาอันที่สองที่มีก็คือ เรื่องความรักสำหรับคนโสดคือมันไม่สำเร็จไม่สมหวังมันไม่ได้ดั่งใจดั่งหวังมันยังทำให้ท่านนี้รู้สึกระทมทุกข์หรือว่าตึงเครียดอยู่นะคะ ก็มีความทุกข์แค่สองเรื่อง งานความรักคนโสดนะคะแต่ความรักคนมีคู่ดีนะคะอย่าสับสน และ การงาน มันจะไม่ดีช่วงครึ่งเดือนแรกนั่นแหละ ทีนี้ท่านก็จะโชคดีการเงินแต่ว่าท่านจะจะจะโชคดีอีกในด้านการงานคือในช่วงปลายเดือนนะคะปลายเดือนนั่นแหละท่านถึงจะไม่มีปัญหาในการงานนะคะ โอเค แม่หมอขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะเพราะว่าการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอดูเป็นภาพรวมนะคะแม่หมอไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่ง ดูเป็นภาพรวม และในการดูเป็นภาพรวมนี้มันก็มีความแม่นยำถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ หากแม้นว่า ใครต้องการที่จะมาตรวจอยากตรวจเช็คดวงชะตาเพื่อเป็นดวง ส่วนตัวของเราแล้วอันนี้มันจะแม่นยำฉมังยิ่งนักเพราะมันเป็นดวงเราก็สามารถที่จะมาจับไพ่เลือกไพ่ได้ด้วยเซนส์ของเราเอง นั่นแหละเป็นดวงที่แม่นยำสำหรับส่วนตัวของเรา แต่ถ้าหากว่า ใครไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอที่บ้าน เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ดูกันทางออนไลน์แล้วก็เปิดกล้องวิดีโอดูแล้วเราก็แม่หมอก็จะเอาวันเดือนปีเกิดของท่านมาผสมผสานกับไพ่แล้วท่านก็จะได้ญาณสัมผัสพิเศษ sixth sense แรงกล้าจากครูบาอาจารย์เปิดทางให้ท่านนี้ เลือกไพ่ใบที่เป็นไปได้ที่เป็นจริง สามารถทำนายได้แม่นยำสามารถพิสูจน์ได้นะคะมันจะเป็นอย่างนั้น หรือหากท่านไม่ สะดวกในการมาดูทางออนไลน์ไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอที่บ้านเพราะว่า มันได้เสียค่าครู ก็ไม่เป็นไรนะคะ หากท่านอยากจะดูฟรี ก็ขอให้ท่านนี้เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอนะคะ เมื่อท่านกด Subscribe ดีแล้ว ขอให้ท่านบอกวันที่เกิดเดือนที่เกิดปีพศที่เกิด แล้วตั้งคำถามมาหนึ่งคำถามนะคะ ว่าท่านอยากจะรู้เรื่องอะไร อยากจะรู้เรื่องความรักหรือการงานกันหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านอยากจะรู้ ถามคำถามมาหนึ่งคำถาม แต่ขอให้ถามแบบตรงไปตรงมานะคะ อย่าได้ถามเป็นภาพรวมนะคะ เพราะคำตอบมันจะตอบได้เป็น yes or no หรือว่าใช่หรือไม่ใช่เท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เลือกเอง แม่หมอจะตอบให้ถามแบบตรงไปตรงมาเลยนะคะ อย่างเช่นเราถามว่าวันที่เท่านี้เดือนนี้เราจะไป จะไปเอาเงินกับคนที่ยืมเราไปเนี่ยเขาจะให้เงินเราไหมในวันที่นี้เดือนนี้ แม่หมอก็จะตรวจเช็คให้ว่าเขาจะให้หรือไม่ให้จะเป็นอย่างนั้นนะคะ อย่าถามว่าการเงิน การเงินหนูเป็นอย่างไร อย่าถามอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันมันเป็นภาพรวมเป็นกำกวมนะคะ ถ้าเราถามลักษณะนั้นเราต้องมาเลือกไพ่ด้วยมือของเราเองนะคะ มันจะเป็นลักษณะนี้ และในการตอบคำถามแม่ตอบแม่หมอตอบให้หมดทุกคนเพียงแต่ว่าบางครั้งแม่หมออาจจะตอบล่าช้าไป เพราะว่าในเดือนหนึ่งแม่หมอต้องอัดคลิปวิดีโอถึงสิบสองราศีนะคะ มันก็จะล่าช้าไป แต่ตอบให้ทุกคนนะคะ โอเค แม่หมอก็จะ ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ เราคอยพบกันอีกครั้งในเดือนหน้านะคะ คือเดือนส่งท้ายปีเก่าคือเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นช่วงเดือนที่คาบเกี่ยวระหว่างปีเก่าไปถึงปีใหม่นะคะ อย่าพลาดโอกาสนะคะ เพราะเป็นช่วงเดือนที่สำคัญว่าดวงของเราส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั้นจะเป็นอย่างไร จะดีหรือไม่ดีนะคะ เราคอยพบกัน โอเค แม่หมอก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองท่านให้ อยู่ดีกินดีมีความสุขทั้งใจและกายตลอดไปตลอดกาลนะคะ ขอขอบคุณมากๆค่ะ Thank you so much. บ๊ายบาย